คนชอบภาพเหมือนจริง หรือว่าบางคนเป็นภาพการ์ตูน แล้วเมื่อจบไปเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะไปศึกษาต่อในด้านที่ตัวเองชอบนะคะ ในด้านต่างๆของศิลปะค่ะ
ดังนั้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่นักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านศิลปะ วัฒนธรรม และศิลปินในท้องถิ่น โรงเรียนจึงจัดหาทุนก่อสร้างหอศิลปะ วัฒนธรรม ที่จะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้การสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะ วัฒนธรรม ของนักเรียนโรงเรียนปากช่อง โดยมุ่งหวังให้หอศิลปะวัฒนธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมของอำเภอปากช่อง ส่งเสริมและสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนรักการสร้างผลงานทางศิลปะ
ก็สวัสดีครับผมชื่อนายสวัยดลพิมายนะครับ ก็อยู่กลุ่มสาระศิลปะสอนเกี่ยวกับด้านดนตรีและวงดุริยางค์และวงโยธวาทิตนะครับ สำหรับหอศิลป์นี้เริ่มมีความคิดมาตั้งแต่สมัยที่อาจารย์สนิท ย้ายมาจากโรงเรียนพญาเย็นแล้วก็มาเริ่มทำงานเกี่ยวกับศิลปะอย่างจริงจัง ในช่วงประมาณ สาม สี่ ห้า ปีแรกๆนะครับทำให้เห็นผลงานของอาจารย์สนิทอย่างมากมาย จนกระทั่งโล่ไม่มีที่เก็บท่านก็เลยเคยพูดว่า เราน่าจะทำหอศิลป์นะนะครับท่านก็พูดกับผมมาตั้งแต่นะแล้วผมก็ไม่รู้จักว่าหอศิลป์มันคืออะไรแล้วเป็นยังไงนะครับ จนกระทั่งท่านผอ.สุวรรณได้ย้ายมาที่โรงเรียนปากช่องเราก็เลยคุยกันว่าเราลองนำเสนอท่านผอ.ดู ก็พอดีท่านผอ.ท่านก็เห็นด้วยก็เลยเริ่มมีการนำเสนอในที่ประชุมแล้วก็มีการทอดพระป่าแล้วก็เริ่ม ทำการก่อสร้างมานะครับจนกระทั่งได้มาเป็นหอศิลป์อย่างเทียนทุกวันนี้นะครับผมก็มีความรู้สึก ดีใจแล้วก็ ภาคภูมิใจแทนโรงเรียนปากช่องแล้วก็ นักเรียนในโรงเรียนปากช่องแล้วก็บุคลากรของอำเภอปากช่องเราทุกคนนะครับที่จะมีหอศิลป์นี้ ซึ่งหอศิลป์นี้ก็เป็นที่แสดงผลงานของนักเรียนทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะของศิลปะไม่เว้นจะเป็นนักดนตรีนักกีฬาทุกอย่างนะครับ ที่มีผลงานทาง ด้านวิชาการหรือที่ครูบาอาจารย์นำไปแข่งขันต่างๆเราก็จะนำเสนอเกียรติประวัติของบุคคลต่างๆ เป็นระยะระยะไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจว่าเราทำเพื่อ เพื่อเก็บประวัติของนักเรียนศิลปะอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เป็นความคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจารย์สนิทก็ ก็ได้คุยกับผมเป็นประจำนะครับ ว่าความคิดไม่ใช่เป็นเฉพาะศิลปะก็จะเป็นทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เป็น ผลงานของนักเรียนโรงเรียนปากช่องทั้งโรงเรียนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่แม้กระทั่ง บุคลากรที่มีชื่อเสียงของอำเภอปากช่องต่างๆ ที่ได้ทำประโยชน์ในเรื่องต่างๆ เราก็สามารถนำเกียรติประวัติท่านมาแสดงได้นะครับ แต่ว่าเราจะแสดงเป็นระยะระยะเป็นเรื่องการหมุนเวียนไปกันแล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็หวังว่าท่านผู้อำนวยการและสมาคมผู้ปกครองของโรงเรียนปากช่องนะครับ ก็คงจะทำดำเนินการให้เสร็จภายในเร็วๆนี้ เพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาของอำเภอปากช่องเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อเทียบกับโรงโรงเรียนอื่นๆ และก็อำเภออื่นๆแล้ว โรงเรียนปากช่องถือว่าเป็นที่สุดที่สุดยอดมากนะครับ หวังว่าก็คงจะทำให้เสร็จภายในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะและทางด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะที่เป็นองค์ต้นแบบนะคะซึ่งองค์พระพิฆเนศองค์นี้เนี่ยก็จะนำไปประดิษฐานหน้าหอศิลปะและวัฒนธรรมของโรงเรียนปากช่องนะคะซึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหอศิลปะและวัฒนธรรมของเราเนี่ยก้าวหน้าแล้วก็คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันค่ะ
จากการที่อาจารย์สนิทมณีรัตน์นะครับ ได้ ฝึกนักเรียนนะครับ รวมกลุ่ม วาดภาพ เพื่อการประกวดแข่งขันนะครับ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับ รวมเวลาประมาณ สิบ ปีนะครับ ได้รับรางวัลภายในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากมากกว่าพันรางวัลนะครับ แต่รางวัลต่างๆที่ได้มานะครับ ไม่มีที่จัดเก็บนะครับ เอามาไว้ในห้องศิลปะเป็นจำนวนมากนะครับ บางชิ้นก็ชำรุดเสียหายนะครับ คุณครูสนิทก็มีแนวคิดนะครับ ที่จะทำการ สร้างหอศิลป์ โรงเรียนปากช่องนะครับ เพราะว่า โรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่ได้รับรางวัลเป็นจำนวนมากหลายๆโรงเรียนก็มีการก่อสร้างหอศิลป์นะครับ โดยเฉพาะ ในจังหวัดนครราชสีมาก็เกิดขึ้นแล้วสองหอศิลป์นะครับ หอศิลป์เสริงสางแล้วก็หอศิลป์ ทานประสาทเพชรวิทยานะครับ ก็เลยได้หารือกับ คณะผู้บริหารโรงเรียนนะครับ สมาคมผู้ปกครองศิษย์เก่านะครับ ก็หาเงินเพื่อที่จะก่อสร้างหอศิลป์โรงเรียนปากช่องนะครับ เพื่อ จัดเก็บรวบรวมผลงานของนักเรียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของนักเรียนนะครับ แล้วก็ จะรวบรวมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของอำเภอปากช่อง ก็ได้จัดการทอดผ้าป่าการศึกษาขึ้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ รวบรวมเงินได้ ประมาณ สองล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการก่อสร้าง ไปแล้วนะครับ ซึ่งใช้งบประมาณไป สองล้านสามแสนกว่าบาท ก็ยังไม่เสร็จลุล่วงโดยด้วยดีนะครับ ก็ จะต้องหาผู้มีอุปการะคุณ มาช่วยในการที่จะต่อเติมหอศิลป์แห่งนี้นะครับ ให้เสร็จ ลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่จะ ใช้ต่อไปครับ
ค่ะ